เอามาช่องพาค่ะ ทุกคนคะปอจะบอกว่าตอนนี้นะคะปอมาอยู่ที่งานกะเหรี่ยงนะคะ วันนี้เนี่ยจะเป็นวันดานะคะ วันดา นี่ชุดกะเหรี่ยงเต็มยศเลยเพราะว่าแอร์ปอนั้นได้รับเชิญเป็นนักร้องค่ะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เห็นนะพามาดูในครัวกันก่อนค่ะ เพราะว่าแอร์ปอรู้สึกว่ามันคลาสสิกมากเลยนะคะ นี่แหละเรามาหาแม่แม่ป้าป้าๆที่อยู่ที่นี่ดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเทิบเข้าไปก่อนเดี๋ยวเข้าไปก่อนอ๋อส่งละไซค่ะอ๋อส่งละไซ น่าจะความสีชี นี่เดียวเกพองปะลออ่า อ่าเกพอง
我会不可能的，
จะอ้อมีเงาสิ่งที่ชี้มีเงาเนาะ
嗯，
เออ
他们
เออสิ่งที่ เมื่อกี้ป้าเขาถามนะคะ ว่าอยู่บ้านที่ไหนปอบอกว่าเอออยู่ไม่งูนะรู้จักไหมเขาไม่รู้จักนะคะ ภาษาป้ากับภาษาปอเนี่ยจะมีความคล้ายกันนะคะ เพราะว่าเป็นผงเหมือนกันนะ แต่ว่าแค่สำเนียงที่จะไม่ค่อยเหมือนกันค่ะ ต้องฟังดีๆถึงจะออกนะคะ วันนี้ก็คือนี่กำลังแกะหอมแกะหอมเลยนะคะหลังครัวเลยคึกคักน่าดูเลย <laughs> อันนี้จะเป็นหน่อไม้ดองนะคะ ภาษาแอปปอนะคะ บางชายนะ ภาษา บบอชีอ่าภาษาพม่านะคะบอชีนะคะบอบอชาย คล้ายๆไหมคะคล้ายอยู่นะ <laughs> พามาดูนี่ดีกว่าเฮ้ยเขากำลังต้มอะไรอ๋อ เต้าหู้ อันนี้ต้มเต้าหู้หมดเลยนะ ที่นี่ก็จะเป็นกินเจนะคะ โอ้ แบบคลาสสิกมากเลยทุกคนใช้ปากแทน ปากไม้ปากไม้ที่เป็นแบบนี้นะคะ ใช้แทน ให้ถือเลยเหรอ จริงจัง ยะ นี่ปากไม้นะคะ เอาไว้ใช้คนแทนปากอย่างอื่นนะคะ คลาสสิกอ่ะ นี่นะคะเขาก็ใช้ปากแบบนี้ทำแบบนี้เลย เวลามีงานใหญ่ๆแบบนี้เราจะเห็นไม้แบบนี้เลยนะคะ เป็นเอกลักษณ์ โอ้นี่ก็จะเป็นบรรยากาศวันดานะคะ ฮะ
两米啊，
อาลีอังมีซะ ไปไปบรรยากาศบันไปกินข้าวกันเถอะ กินข้าวกันค่ะ วันนี้ก็มากินน้ำพริกเจแบบพัชโช
เดี๋ยวพักกันมาแล้ว
รสชาติดี
โอ้ยเอาก็อยู่ก็ก็เหรอ
อืม
อ๋อ
เพิ่งรู้ว่ารสชาติอร่อยอยู่นะ ไม่เคยกินค่ะ พอกินแล้วอร่อยอยู่
อืมอร่อย สวัสดีพี่สวัสดี เลยครับ สวัสดีพี่ มีแจ็คกะเหรี่ยงพยำครับ
นั่งกินข้าวกันค่ะ
โอ้จบดีนะไม่รู้ไหม
กันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
โยก